เสริมความรู้
ในตอน
เห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตาย
ตาย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟีเจอร์ใหม่
เก่ง เก่งจริงหรือหลอก
ฮะ
ให้ ใครกัน เก่งจริงหรือหลอกให้ Bualuang iTracker วิเคราะห์ดู
อ่าตามนี่เนี่ย
ใครนะ
ตามนี่ตามนี่
ยังไม่มีเว้ย <laughs> ไม่อันนี้ก็ต้องบอกว่าอันนี้สิ้นปีแล้วคุณแพท
สิ้นปีละ
ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กันนิดนึง
วัดผลวัดผล
วัดผลหน่อยจะดีจะแย่ต้องดูจะได้บอกได้ถูกว่ามันอะไรกัน
มันมีเครื่องมือวัดผล อ่ะผมถามหน่อยเครื่องมือวัดผลที่ดีที่สุดในตลาดหุ้นบ้านเราเลยเนี่ยคือ
ผมว่าในอาจจะระดับสากลโลกเลย
ในสากลโลกนี่นะคืออะไรคืออะไร
Bualuang iTracker
อ๋อมันเป็นไงมันดีไง
มันดีตรงที่ว่าหลายคนเคยใช้หลายคนยังไม่เคย
อ่า อ่า
ใครเป็นลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงถือว่าท่านมี
จะได้ใช้
product ที่เยี่ยมมากๆในตรงนี้
เฮ้ยหลายคนเปิดบัวหลวงเพราะว่าอยากใช้ตัวนี้อยากวัดผล
เฮ้ยจริงๆ โดยเฉพาะคนที่แบบเทรดอะไรต่างๆนานาตรงนี้นะอาจจะได้วัดผลว่าที่ตัวเองทำมานี่เป็นไงสิ่งที่เขาจะบอกคือ1
อ่าอ่าอ่า
Portfolio Performance
อ่าอ่า
แล้วมาวิเคราะห์ให้ Win Loss Analysis ขาชนะขาแพ้กี่มากน้อย
เออซึ่งตรงนี้เนี่ยปกติคุณต้องไปตั้งจดคำนวณเองนะ
และดู Trade Cycle ผมเชื่อร้อยทั้งร้อย
ไม่มีใครทำอ่ะ
ทำคนทำก็เหนื่อย คนเลยไม่ทำซะเป็นส่วนมาก
อ่าอันนี้ บัวหลวงทำให้
ทำให้เรียบร้อยลองมาดูมีอะไรบ้างนี่เลยหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ส่วนที่เป็นตัว Bualuang iTracker หลักๆเนาะถ้าดูภาพตรงนี้เนี่ย
อืม
นะฮะ ก็จะเห็นเลยว่าในส่วนของพอร์ตของเราเนี่ยเราทำเป็นเส้น เป็น NAV
อืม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 
เป็น Unit NAV พอร์ตท่านก็เอามาเทียบ นะฮะเอามาเทียบกับ ตัว
เซ็ต
เซตได้เลยนะเทียบกับเซตนะ
อืม
ซึ่งนอกจากไอ้เป็นเส้นตรงนี้แล้วเนี่ยท่านยังสามารถเลือกได้ว่าเฮ้ยที่ถือมาถ้าฉันได้รับปันผลล่ะ
อืมอืม อืม
NAV เนี่ยเฉพาะส่วนที่เป็นราคาล้วนๆ
อ่า
อาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้ามีเงินปันผลด้วยอะไรด้วยก็ add กดเข้าไปปุ๊บรวมเงินปันผลปั๊บก็จะได้อีกเส้นหนึ่ง
โอ้โหเจ๋งมากเลยนะ
เฮ้ยคุณหาที่ไหนอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะโอเคเพราะงั้นแล้วนอกจากนี้เนี่ย
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
win loss analysis นะก็คือว่าเฮ้ยเข้าไปเนี่ยสมมุติว่าเทรดทั้งปีหนึ่ง50 ครั้ง
ชนะกี่ครั้งแพ้กี่ครั้ง
ชนะกี่ครั้งแพ้กี่ครั้ง
แต่ละครั้งได้กี่เปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
แพ้เสียกี่เปอร์เซ็นต์
reward risk เป็นอย่างไร
สุดแล้วสุดแล้ว
สุดยอดแล้วสรุปรวมเนี่ย trading cycle
เทรดมากี่ครั้งแล้ว
เทรดมากี่ครั้งยังไงแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับอันนี้ พื้นฐานแต่ล่าสุดมีปรับเพิ่มให้อีก
อ่า เพิ่มให้ดีขึ้นอีกเป็นไง
ให้ข้อมูลท่านกัน หนำใจกันไปเลยนะครับ
เออ
หลายคน เปิดแล้วเนี่ย ใจจะวาย
เออเป็นไง
พอร์ตกูหรือนี่
<laughs>
อ้าวอย่างหนึ่งครับเอาไว้ใช้ในการปรับกลยุทธ์ในการเทรดของท่าน
อืม
ถ้าสมมติบอกเฮ้ย win loss ไม่ดี reward to risk ไม่ได้
ก็ปรับไป
เทรด ปรับพอร์ตไปนะอันนี้เดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันวิธีการปรับพอร์ต แต่วันนี้เนี่ยก็คือว่าเราเพิ่มข้อมูลให้กับท่าน
เพิ่มปันผลให้ด้วย
เพิ่มปันผลให้ด้วยเพราะงั้นเนี่ยสมมุติว่าใน iTracker ท่านกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีราย list รายชื่อแต่ละตัวแต่ละตัว
แล้วคำนวณ break even ให้เลยใช่ไหม
คำนวณ break even ให้ท่านด้วย
ว่าหุ้นตัวเนี้ยต้นทุนเฉลี่ยคุณจริงๆเท่าไหร่
ต้นทุนเท่าไหร่และระหว่างทางถือมาต้นทุนคุณทอนไปโดยการได้รับ dividend ไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วทำให้ต้นทุนเราต่ำลงเท่าไหร่และจะ
โห
break even ตอนนี้โอเคถ้ากำไร
ไอ้ในสตรีมมิ่งไม่ใช่นะต้นทุนมันเป็น
เอ้ยไม่มีเป็น FIFO เป็นอะไรไป
FIFO ใช่ป่ะ แล้วพอขายตัวนั้นอ้าวต้นทุนเอ้ยต้นทุนคน
เปลี่ยนอีก
งง
เปลี่ยน
ไม่ใช่ต้นทุนจริง
อันนี้ของเรา average ให้เรียบร้อย
อันนี้คือต้นทุนที่แท้จริง
ต้นทุนที่แท้จริงเป็น average ให้รวมถึงเอา dividend มาคำนวณในต้นทุนของท่านด้วย
ก็คือได้จริงๆเลย
ได้จริงๆ
เอ
อันนี้คุณแพทซื้อมา10
อ
บาท
เออเออ
ต้นทุนเรา10 บาทอาจจะซื้อกี่ครั้งกี่ครั้งก็ละมันก็ซ้ำมันก็มีแถวแถวแถวให้ด้วยนะ
อืมอืมอืม
แต่ total ซื้อมาแล้วเนี่ยระหว่างทางสมมติ
ได้ปันผลไปด้วย
คุณถือระยะยาวเนี่ย
เออเออเออ
ปันผลมาโอ้ปันผลมา50 ตังค์2ครั้งปันผลมา1 บาทสรุปนะ
เออ
break even จากเดิมเราบอง10 บาท break even เราก็จะเหลือ9 บาท
อืมอืมอืม
เราก็จะได้ตัดสินใจได้ถูกว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยจะต้องไปถึงเท่าไหร่ถึงจะคุ้มทุนเรา
เออสมมุติเราจะขายทั้งหมดเราต้องขายที่ราคาเท่าไหร่ถึงจะไม่เข้าเนื้อ
ถูกต้องไอ้ตอนขากำไรเนี่ยเราไม่ได้ worry หรอกจะขายราคาไหนก็ได้
เอ อ ไอตอนตัดขาดทุนน่ะ
ไอ้ตอนกัดขาดทุนเนี่ยจะทำอย่างไรที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ loss จะ loss เท่าไหร่หรือจะ break even เมื่อไหร่อย่างไรนะ
อ่า
เพราะงั้นเนี่ยสองข้อนี้เลยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้นักลงทุนเนี่ย
ใส่เข้ามาตัวใหม่เลย
ตัวใหม่เลยนะครับ
อ่าให้คุณเป็นนั่งดูว่าแบบว่า
นี่ยกเอานี่เอาให้เห็นเลยอีกอันนะนี่ XD นะสมมุตินี่ XD เห็นไหมอย่างตัวข้างล่าง GPSC ซื้อมาเนี่ยระหว่างทางเนี่ยซื้อมานานเนี่ยโอ้โหได้ปันผลปี
อ่าอ่าอ่า
23 2 ครั้ง 24 2 ครั้งไหลมาเลยแหมคนนี้ลงทุน100 หุ้น ได้มาครั้งหนึ่ง30 บาท30 บาท44 บาท44 บาทเห็นไหม
อืมอืม
ก็จะมีรายละเอียดให้กับท่านเห็นเลยบ้าง
โอ้ดีมากเลยดีมากเลย
นะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนหรือแม้กระทั่งว่า หุ้นนะที่ได้เข้ามาใหม่อย่างเช่นแบบหุ้นเปลี่ยนชื่อก็ดี
อืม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 
หรือว่าหุ้นมีสิทธิ์เป็น XR อะไรต่างๆก็จะมีเป็น New Share ให้กับท่านเข้ามาว่าเอ้ยมีหุ้นใหม่เข้ามานะ
อ่าได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
มันมายังไงอะไรอย่างไรนะฮะ
โหดีช่วยคำนวณต้นทุนให้เรา
ช่วยคำนวณต้นทุนอะไรต่างๆนานาให้เราแล้วก็นี่นี่ตัว break even เห็นไหม
อืมคำนวณให้เลย
คำนวณให้เลยว่าโอเคซื้อมาเท่านี้ปันผลมาแล้วสุดท้ายแล้ว break even เท่าไหร่
เออเพราะส่วนใหญ่เราไม่ได้ซื้อครั้งเดียวซื้อหลายครั้ง
เราซื้อหลายครั้ง
เออ
แล้วหลายครั้งถือมาบางทีมีปันผลไง
อ่าเออ
เพราะ break even เนี่ยเราจะเอายอดซื้อนะครับแล้วก็หักยอดขายระหว่างทางไปแล้วก็บวกกับในเรื่องของตัว dividend นะเพราะงั้นเนี่ยถ้าสมมติบอกว่าเอ้ยระหว่างซื้อมาขายออกไปแล้วมีปันผลมาด้วยเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ทอนลงมา
อืมอืมอืม
ก็เราก็จะได้ หุ้นราคาที่เหมาะสมที่จะ break even เนี่ยขายแล้วไม่ขาดทุน
โอ้โหสุดยอดอย่างนี้นี่ใช้จะใช้ทำไงเนี่ย
โอ้สุดท้ายนี่เรียกว่า
อืมอืม
เข้ามาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเป็นลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยเข้ามา
เออเออ แล้ว
login
คิดตังค์เท่าไหร่คิดตังค์เท่าไหร่ในการใช้
อันเนี้ยเหรอ
อ่า
เฮ้ยนี่ทำหลายแสนนะ แต่เราให้ทำฟรี
<laughs> ลูกค้า ใช้ฟรีใช้ฟร
ใช้ฟรีขอีเป็นลูกค้าบัวหลวงเถอะ
อ่า
นะขอเป็นลูกค้าบัวหลวงเถอะ
เข้ามากดไปที่ post trade ใช่ไหม
มาเอานี่ก่อนสมมติ login ผ่านบัวหลวงเว็บไซต์
เข้าเว็บไซต์
เข้าเว็บไซต์นี่เข้ามาที่ iTracker login เรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะเอาอยู่ตรงนี้หรือจะเข้าทางซ้ายนี่ post trade
ถ้ามือถือก็อยู่ในตัว iTracker เลย
ถ้ามือถือ login เข้าไปกดบัวก่อนกดเบาๆนะฮะ
เออใครไม่เคยเข้าระวังตกใจนะกดดูพอร์ตโอ้โหทำไมกำไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เห็นแล้ว อย่าตกใจ นี่คือฝีมือเราเอง
คุณไปกด EA ต้นทุนเฉลี่ย80 บาท
ไอสัตว์เหลือไม่กี่สิบไม่ถึง อ้าวอันนี้พูดง่ายตัวนี้ก็อย่างที่คุณว่าคือสมุดพกการลงทุน
อ่า สมุดพก
สิ้นปีแล้ว
ที่ไม่ต้องทำเอง
ต้
ลองเปิดดูเปิดดู
องดูเปิดดูกันนิดนึงและดูย้อนหลังได้นะครับจะเอาช่วงไหนถึงช่วงไหนนี่ออกมาเป็นกราฟเส้นสวยและสวยเก๋เลยเทียบ
อ่า
นี่นะเทียบกับ SET Index หรือคุณอยากจะเทียบกับ SET 50 SET 100 SET TRI BSCI TH ก็จะได้ ก็เทียบได้หมดเลยอันนี้ก็นี่แสดงว่าล้อกับตลาด
เออพอใช้แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป
แต่ ดีเยี่ยมขึ้น
ใช่ไหม
แล้วนอกจากจะเห็นในเรื่องของ NAV เป็นกราฟแล้วเนี่ยนะเหมือนกองทุนเลยนะ
อืมอืมแค่นี้ก็เยี่ยม้แล้ว
ขางๆเนี่ย
อืมอืม
เวลาคุณซื้อไปแล้วนะ มันอยู่ใน iTracker ใช่ไหม
คุณเขียนโน้ตได้
เขียนโน้ตข้างๆไว้เลย
ว่าเพื่อนหลอกมาไอ้แพทบอก
ซื้อเพราะ <coughs> ก็ไม่เลว ซื้อเพราะโอ้ earning growth เท่านุ้งเท่านี้แล้วเขียนไปเลยว่าโอเคจะขายที่เท่าไหร่ถ้าตัดเท่าไหร่ขาดทุนคุณ take note ไป
Take note ไปแล้วคุณจะรู้ว่าหุ้นที่คุณติดเนี่ย
ครับ
เพื่อนแนะนำมา
ใช้สวยเป็นส่วนใหญ่ นะครับก็ฝากไว้แล้วก็ถือว่าเป็นการพูดง่าย
อ่ะก็
ประมวลผล
อืมอืม
ทุกสิ้นปี
ครับ
แนะนำครับทำทุกไตรมาส
อืมอืม
จะได้ดูว่าเราเป็นอะไรอย่างไรวันนี้เนี่ยโอ้โหเสริมความรู้ก็ได้ product
ครับ
เสริมเพิ่มเติมไป
ก็ลองใช้กันดูนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นไงคุณแพท
สวัสดี สวัสดีปีใหม่
พี่เบิร์ตเนี่ย
<laughs>
วันนี้ปีใหม่แล้วคุณแพทวันนี้ก็คุณแพทก็รวบรวมในเรื่องของบทเรียน7หัวข้อ7ข้อ
ครับ ครับ
ปีหน้า คุณแพทจะมา
รวบรวมได้อีกกี่ข้อ
สงสัยเป็นแสนน่ะ นะครับปีนี้ก็จะกำลังจะหมดไปก็ขอให้ทุกท่านนะครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเลยที่มาวันนี้นะครับ
ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการลงทุน อย่าหนีอย่าหายอย่าตายอย่าจาก ปีหน้า ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทย มีอะไรให้เราศึกษาอีกเยอะ
ถ้าคุณอดทนถึงที่นะ
ครับ
คุณต้องได้ดีทุกคน
นี่ไงนี่ไง
เห็นไหม
สู้เว้ย ปีนี้ 2024 จากไป 2025 เจอกันเราสองคนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ
สวัสดีจ้า
Jingle Bell
Jingle Bell Talk